สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทู เค ยี่สิบสอง ครับผม วันนี้ผมอยู่ในศึก Raw ผม Rey Mysterio เจอกับ Drew McIntyre ผมตามคำขอของคนดูผมจัดให้เลยผมเลยเจอกับ Drew McIntyre ผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยผม จะไหวไหมเนี่ยเรผม อันนี้เรแบบมาในแบบ เวอร์ชันเวอร์ชันหมูบินนะอ้วนตึงมาเลยฮะ เจอ Drew McIntyre ที่เวอร์ชัน โคตรจะโหด จะไหวไหมเนี่ยเล มาแล้วผมมูยากามูยากาผม six one nine one nine ผม
A multi-time
บูยากาบูยากา
W W E champion,
ไมเซริโอผมมาแล้วผม
world
นี่ฮะ
one of the greatest of all time,
เรมเซริโอผม
Rey Mysterio.
อือ เรฉันมาแล้วผมหมูบิน
Who is still a
เลยบอกฉันบินได้นะเว้ย
thirty years.
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวโชว์ผิวให้ดูผมเลยบอก
The following contest
เอาข้ามไปเลยแล้วกันนะผม
is scheduled
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะผม มาผมดูไม่ได้ตายผม ดูไม่ได้ตายบอกฉันมาแล้วนี่ ถือดาบเอ็กคาลิเบอร์มาด้วยฮะนี่ฮะ เฮ้ยดาบอาเธอร์ดาบอาเธอร์ อือหือมา ดู
This man is a real
ฉันจะหวดเองวันนี้ฮะ
Drew
ไอ้เรมเซเรียวผม เดี๋ยวขอเสียบดาบแป๊บนึง ยังไงผมจังวันนี้ ยายโอ้โหอลังการนะ เอาผมข้ามไปเลยละกันนะผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เลวเข้ามาเลยดูไม่ตาย เอากรรมการบอกเริ่มปั้มเอาลุยเลยผม
The legendary luchador Rey Mysterio is looking fired up, and you can tell this is going to be one of those matches where Rey is gonna go one hundred miles per hour.
ตบจะตบเล เลเจอ เล่นจาม เวียงอากับเธอมา เข้าฮะ แล้วก็ยัง ไงกระโดด
I mean, you can put the speedometer away 'cause Rey's gonna break it.
เกี่ยวคอลงมา โอ้ย
The big question is, is he gonna run Rey into a brick wall?
เตะ เล่น งานนะผม
All we know is Mysterio is going to go at full speed no matter what
โชกเข้าไปที่กระมับ ดูไม่ได้ ตายเอาเจอเตะผม
the situation.
กระทืบ
Going up against a born fighter in Drew McIntyre.
เตะเข้าไปผมดูไม่ได้ ตาย ขึ้นเถือนมา เข้า
This is a superstar who is always up for a fight.
คอมอนเล คอมอน เล
He's traded blows with...
กระโดดทุบเข้าไปผมโอ้โหเต็มเต็มอะ แล้วก็ เอาแขนฟาดกับพื้นกระทืบซ้ำ เลวตัดขา ไปผม
Gets met with a response.
เอายังไงเตะ
Ooh, kick.
เตะแล้วโชกกับผม กระทืบดูไม่ตายลูกขึ้นมา
By Drew.
บิดเนกเวกเลอร์ผม แทงเข่า
He's one step ahead there.
เอาจัดนะผมจับโยกขึ้น spinebuster ผมโอ้ยเลอ้อยขึ้นคอมโชกโชก
How do you prepare for a showdown with someone like Drew McIntyre,
โชกเลยผม
who just
กระทืบซ้ำ
charges straight into a fight?
เอาเลยลุกขึ้นมาผมเตะ
Treat the Scottish Warrior as you would a charging bull.
เอาไป ผม
He might charge headstrong into an inopportune situation if you didn't plan cover.
Future Shock โอ้โห ไหวปะ เนี่ยเลย ไปไหมผม อย่าบอกนะหนึ่งสอง
No, he lifts the shoulder before three.
ยังอะโอ้ย ดูว่าโอ้ โหโดนทำให้ตายของฉัน
You have to think this battle is starting to weigh down on him.
มันยังทนได้อีกงั้นล่ะ เอาจานน้ำมังเออ เอายังไงผมดูออกมาเบส เนเวกเกอร์ผมโอ้ย สตาร์ทเครื่องแล้วผมเอาแล้วผมรอจังหวะผม ยังไงเคลโมยโอ้ยอะไรวะเนี่ย ลุยผมโอ้ยเอาใหม่ผมแก้ตัวผมเมื่อกี้ผิดคิวผม โอ้ยหนึ่ง สอง
No,
ยังโอ้ย
beats the count. Moments like this just go to show you never can count Rey Mysterio out.
เล่นตลกอะไร กันวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เอาจานนะ
McIntyre needs to find a recourse, find another option to take.
บ้าไป แล้วผมเคลโมไม่โดนผมกระโดดเลดดอบผมไม่โดน
Oh, man, big time.
โอ้โห แก้เขินนะผม ไอ้เหี้ยโอ้โหหาจาดนะผมเมื่อกี้ผม
Just disheartening to see Mysterio struggle here.
โอ้โห
Mysterio's very
เอาฮะดูไม่ไต
possibly setting up for a submission maneuver.
บังอาจทำ ฉันเสียหน้าผมบีบหัวไหล่ฮะ
Targeting the shoulder with the claw.
บีบหัวไหล่ ผม
I have no idea how he hasn't tapped out yet.
เลวอ้อย โอ้ยอย่าทำฉันเลวมา นี่ตัดขาไปกระทืบ
Escape and a takedown. Trampling the opposition.
เลบอกลุกขึ้นมานี่ฮะ ลุกขึ้นมานี่ ลุกขึ้นมานี่จับเวียงอาจ กับเถินมะเคิลฮะ
In the corner he goes, a perfectly placed target.
เอาไป นั่งแท่นนโมโท
Dangerous spot for him to be in. He's got it.
นั่งดีๆเลออกมา
Top, is there not a safer option here?
จังหวะนี้ เอา เอ้ยอย่าบอกนะบูดอฟโอ้โหจากเถินมะเคิลวะ
Night. And Mysterio went full speed to deliver that one.
โอ้ย ขึ้นเถินมะเคิลจังหวะสปริง สปริงผม ทางนั้นเลบอก รอจังหวะผม รอจังหวะยังไงเอา
He's got him in the crosshairs.
กวักมือผมกวักมือ ลุกขึ้นมากระโดดขย้ำลงไปผมเวสโปทอปเข้าไปฮะ
The fight got taken straight to McIntyre there.
แล้วก็ นี่ผมโอ้โหเน็กสแนปไปฮะกระตุกคอไปนิดนึง เอาอะไรเตะ เตะเด้งเชือก เนกเวกเลอร์ผมหืม สปริงขึ้นไป springboard frog splash ผมกดทันที ไปไหมหนึ่ง
McIntyre's in dire straits.
สอง ยังอะ
By a
เลยบอกโอ้ย อะไรวะเนี่ยทนเหลือเกิน มันทนกันล่ะเจอศอกครับผม
Rey Mysterio deep in thought right now, wondering what else he needs to do.
ศอกแล้ว ยังไงจับ เลโยขึ้น ใส่จับโยขึ้น vertical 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 suplex มีการแบบโชว์ความแข็งแกร่งฮะ เอาฮะ เลบอกโอ้ย เอาแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วผมรอจังหวะ Claymore จะทำให้ฉันเสียหน้า Claymore โห้ย
Quickly.
หลบได้ผม Drew McIntyre บอกเฮ้ยไม่ตามสคริปต์โอ้ย
He's going for it all.
เสร็จเลผมเลเจอเจอเหลี่ยมเลผมนี่ผม frog splash ไปผมกดทันทีหนึ่ง สอง ยังโอ้ยยังทนนะเลบอกทำไมไม่ซ้ำ
At the guts Drew McIntyre is showing us right now.
โอ้ เอาใหม่ผม springboard moonsault ผม
Mysterio, he might be doubting his ability to close this out.
ขึ้น turnbuckle แล้ว moonsault อะ double stomp ไปผม เมื่อกี้ไม่ใช่ springboard ผมเจอตัดขาไปฮะ
Point must be on the horizon.
โอ้ย
But yet they continue forward,
ผิดคิวบ่อยเหลือเกินผมเตะ เอาผมปิดฉากเลยผม
showing no desire to quit.
นี่มันต้องโดนอย่างงี้ผม Claymore ไปเลยฮะหนึ่ง สอง โอ้โหยังอะ
Almost inhuman at this point.
เฮ้ย ทนจัดผมเลยโอ้ยอะไรจะทนขนาดนั้น เอาผมมา Drew McIntyre บอกมา เอายังไงผมยังไง คิดอยู่ผมคิดอยู่ คิดอยู่อะ headbutt แล้วผมโอ้ย headbutt แล้วขึ้น turnbuckle ผม
This point,
เตรียมตัว
are driving them to
เตรียมตัวจะเหินวิหาเอาเอาไม่วิหาเลเตะ dropkick ผมเล กระทืบ ยังไง หักคอผม
D D T.
เอาลุกขึ้นมาผม เอาดูไม่ตายลุกขึ้นมาอัดด้วยท่อนแขนอัดด้วยท่อนแขนแล้วยังไงเตะ เตะแล้วบิด
Mysterio with a wrist lock.
บิดแขนไปทีนึง
Watch this athleticism and agility.
มาไต่เชือกสักหน่อยฮะ
Walking the ropes.
ไต่เชือกแล้วก็ arm drag ผม springboard
Mysterio
spring frog splash โอ้โห เอาแล้วผมโอ้โหดูไม่ไตบอกโดนบ้างเอา springboard ขวางลำตัวผม
with the cross.
เป็น crossbody ฮะ
Clear that Drew McIntyre is feeling the physicality of this contest.
ทางด้าน ของเล เอาฮะได้โอกาสเลออกมา
He's trying
ปิดฉากกัน frog splash โอ้โห เอาไปไหมหนึ่ง สอง โอ้ยยังอ่ะโอ้ยเลบอกทำไมไม่ซ้ำ
But he's proving
โอ้ยดูก็ทนเลก็ทนนะมาเจอกัน
Mysterio is almost in
เลบอกปิดฉากเลยละกันผมถ้าไม่ตายผมเลขท้ายสามตัวโหยโยโย six one nine ผมโหย
the adrenaline they
six one nine แล้วผมมา เลบอกขอปิดงานปิดงานใน frog splash ผมเอาไป frog splash กดทันที ไปไหมนับหนึ่งนับสองยังอีกโอ้โหย ทนจัดนะผม
From the Scotsman.
ดูแมคอินไตร์ฮะ
Kick out in that situation.
โอ้โห เอา springboard ลงมาโอ้ไม่โดนนะ
Mysterio, he might be doubting his ability to close this out.
โอ้โห ดูไม่ไตได้โอกาสผมบิด neckbreaker
Neck breaker.
เด้งเชือกไป
Sense it.
จะเตะเอา เจอตัด
This crowd is on pins and needles.
ขาผม
The W W E Universe is ready to erupt.
ล้ม หงายนะเตะ พับนอก ไม่โดนนะ
Are we close to the beginning of the end?
เตะ เข้าไป ดีดีทีผม
D D T.
จะเตะไม่ใช่เตะพับนอกจะเตะดู เอาอะ ทางด้านดูไม่ไตจับโยขึ้นใส่โฟติเขาอุ้ยเป็นฟาดลงไปผม โอ้โหไม่เอาอะรอจังหวะผม จะใส่เคลโมยังไงเลมซิโอเคลโมโอ้ย เล
Felt that.
ยังไงผมยอมไหมหนึ่งสอง
He's
โอ้โหยังเหมือนกัน นะ
Every single person in this arena thought this was over,
ดู ไม่ไตเฮ้ย ยังวะ
Rey Mysterio.
คือเด็กคือสอง
McIntyre won't lose focus, though.
โอ้โห
He's got to.
เอาผมดูไม่ไตเอาใหม่เอาอีกทีเคลโมอีกทีเคลโมเคลโมอีกทีผมโอ้ยไปไหม
Will
รอบนี้น่าจะไปผมหนึ่งสอง เรียบร้อยผมโอ้โห
the storm.
เดือดจัดนะผม โอ้ย ดูแมนินไตผมเป็นฝ่ายชนะผม โอ้ยมันจัดผมแมตช์นี้ ซัดกันไปซัด
Just an unbelievable win here after everything that was thrown at them.
กันมาผม ดูก็ทนเลก็ทนนะ
Displayed in this match cannot be undersold.
เอาผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม ผม
To the limit, and they still came out on top.
เดี๋ยวผมจะ ทำให้ฮะถ้าใครขอมาจะจัดให้ฮะตามคำขอ
Yeah, the competition threw everything but the kitchen sink at them here, but who knows, maybe the kitchen sink would have changed the outcome of this match.
ฮะ เอาฮะ ไปแล้วครับ ผมเจอกันใหม่ คลิปหน้าฮะ ไปแล้วโอ้โห